สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ครับก็แนะนำเป็นเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องปริ้นกระดาษแบบพกพานะครับ ที่ใช้แบบว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นแบบพกพา นะครับ มีประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ งานที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมเคย เครื่องปริ้นแบบ label อันนี้แบบ label เคย คลิปรีวิวไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ลองมาเป็นแบบเครื่องปริ้นแบบกระดาษบ้างนะครับ ตัวเครื่องปริ้นเนี่ยจะเป็นแบบ เรียกว่าเครื่องยี่ห้อ ของโวซี่นะครับโวซี่เป็นคนนำเข้ามาขายนะครับ ผมก็ซื้อมาจากร้านโวซี่ ชื่อเครื่องว่า X5 mini นะครับ X5 mini เวลาต่อกับแอปนะครับ ต่อกับแอปที่ชื่อว่า Tiny Tiny Print นะครับ ก็จะมีภาษาไทยนะครับทำได้หลายแบบเลยครับ เอาภาพเข้ามา เอาภาพกราฟิกเข้ามา พิมพ์ภาพ พิมพ์ฉลาก พิมพ์ฉาก พิมพ์การ์ตูน มีภาพวาด AI ด้วยนะครับ ผมลองนี่แหละ ครับ นี่ครับ มีหลายแบบ โอ้โห เยอะมากมาย เต็มไปหมดเลยครับ นี่สมมติว่าผมจะลองพิมพ์ภาพการ์ตูนแล้วกัน เป็นตัวอย่างให้ดู นะครับ ตอนนี้ผมเลือกภาพเรียบร้อยแล้วครับ พอเสร็จแล้วก็เลือกคำว่าการพิมพ์ครับ เสร็จแล้วก็เลือกกัน แล้วก็พิมพ์ ก็จะพิมพ์ออกมา นี่ครับ ก็อันนี้พิมพ์ภาพนะครับ ก็ใช้งานได้ดีเลย เราก็ฉีกออกครับ นี่ก็ได้ใบแบบนี้มา ต่อมาครับมันจะมีโหมดหนึ่งครับ ก็คือพิมพ์แบบฉลากนะครับ ก็คือพิมพ์ตัวอักษรนั่นแหละนะครับ สมมติว่าเราเอาคำว่าเคมีภัณฑ์ เสร็จแล้วเราก็อาจจะเปลี่ยนคำก็ได้ นี่ครับ เราก็เปลี่ยนจากข้างล่างนี่ครับ เปลี่ยนเป็นคำอื่น สมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นคำว่า A B C D E เนี่ยพิมพ์ไปก่อนแล้วกัน โอเค ประมาณนี้กัน พอเสร็จแล้วเนี่ย ก็กดออกมาครับ แล้วเสร็จแล้วก็บนเลือกการพิมพ์ เสร็จแล้วเลือกการพิมพ์ ครับ เครื่องก็จะพิมพ์ออกมา เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเครื่องปริ้นพกพานะครับ ผมเอาไปใช้งานได้ดีมากๆเลยครับ อันนี้จะเป็นแบบไม่มีสติกเกอร์นะครับ เป็น X5 mini ครับ จะแผ่นใหญ่หน่อย ส่วนตัวนี้ครับก็จะเป็นรุ่น HP2 นะครับ Voxy HP2 อันนี้จะเป็น label นะครับ อันนี้มีสติกเกอร์นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อแล้วก็สั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับ